สวัสดีครับ ผมเจ๊กอีซูป้ายแดงล้อแม็กนะครับ ผม อยู่ที่คมสาขาโรจนะอยุธยานะครับอีซูซอแสงมงคลนะครับ วันนี้ผมได้นำรถมาส่งมอบรถให้กับเพื่อนผมนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนผมแนะนำตัวสักนิดนึง
ครับสวัสดีครับผมชื่อสุเมธวิรุณทักษ์ครับเป็นเพื่อนสมัยเรียนของ วิจักร
หรือ
ชื่อเล่นชื่อเจ๊ครับ
โอเคครับวันนี้ออกรถรุ่นอะไรครับ
ใน 1.9S ครับ
1.9 S Cab นะครับ
ครับครับ
ได้รถนานไหมเดี๋ยวบอก
ไม่นานประมาณไม่ถึง10 วัน
ไม่ถึง10 วันได้รถแล้ว
อ่า
คันนี้คือลูกค้าเพื่อนผมเนี่ยไม่ได้ทำสัญญาไฟแนนซ์ลูกค้าซื้อเป็นเงินสดนะครับผมเดี๋ยวจะฝากถึงเพื่อนๆสักนิดนึงใครที่สนใจกำลังคิดที่จะออกรถ ISUZU นะครับ เพื่อนสุเมธจะแนะนำให้มาซื้อกับใคร
ก็ เจ๊
ISUZU
ISUZU ครับ
โอเคครับ
โรจนะสาขาโรจนะครับ
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร 089 089 5395 นะครับ หรือติดต่อทาง inbox ทางไลน์นะครับ ถ้าใครอยากมีรถ อยากได้รถด่วนรถเร็ว ติดต่อมาหาผมได้นะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ